และหนังสือเรียน ที่ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอโค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคอโค คณะครูอาจารย์นักเรียนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่ เคารพรักทุกท่านครับ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในการมอบจักรยาน ตามโครงการ ARMY bike สานฝันปันสุข และโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา พร้อมทั้งมอบสิ่งของที่ได้รับการบริจาคให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านคอโคในวันนี้ บุคคลและหน่วยงาน ที่มีความปรารถนาดีที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลต่อนักเรียน ในโรงเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วย และต่อนักเรียนที่มีฐานะทางครอบครัวที่ ยากจนแต่ประพฤติดี
โรงเรียนที่รับการพิจารณาคัดเลือกจากทางโรงเรียนนะครับ
อ่าโอเค
อุปกรณ์การเรียน หนังสือเสื้อผ้านะครับอยู่ในกล่องนะครับ
นักกีฬาหรือเปล่าเนี่ย ต่อไปจะเป็นอะไร ยอดเลย
นักเรียนกล่าวขอบคุณครับ พร้อมกัน
เด็กหญิงธีดาภาผ่องใส นี่ใส่เสื้อใหม่ด้วยนะครับ รับการบริจาค จากผู้มีจิตศรัทธาครับ
พร้อมยังลูกพร้อมยัง เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป ยิ้มด้วยมองกล้องด้วยลูกมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย ไปเลย โอเค